สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับก็คลิปนี้นะครับผม มาพบกับแนวทางนะครับหุ้นไทยเย็นนะครับงวดประจำวันที่29นะครับมีนาคม 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ขอแจ้งคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็เสียงอาจจะแตกนะครับพี่ๆเพราะว่า ไม่สบายนะครับเนาะเป็นหวัดเนาะผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะตกใจว่าเสียงเปลี่ยนไปนะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับแนวทางหุ้นไทยเย็นของเรานะครับพี่ๆก็ มาตรงๆเน้นๆอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ ลงไป3งวดมาตัวเน้นหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง3รูด9นะครับผลที่ออก8 9 1 5 4นะครับเกือบเด้งบนล่างนะครับพี่เพราะว่าผมเน้น35เนาะอันนี้ออก54นะครับเกือบเด้งบนล่างนะครับ ก็เมื่อวานนี้ใครรูดที่9นะครับก็เข้าไปที่91ตรงๆนะครับ3ตัวก็ นะครับเนาะ ผิดตัวเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับผมก็ มีพี่ๆนะคอมเมนต์มาว่า ทำไมผมลงแค่หุ้นไทยเย็นนะครับ แบบไม่ลงหุ้นเช้าเที่ยงบ่ายนะครับก็คือผมมีแค่สูตร นะครับมีแค่สูตรคำนวณหุ้นไทยเย็นนะครับเนาะรอบอื่นผมไม่มีเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม แนวทางนะครับของวันที่29นะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะก็เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับงวดที่4ก็รอรุ่นต่อไปนะครับว่าจะเดินดีหรือเปล่านะครับสำหรับหุ้นไทยเย็นเนาะ ผมได้นะครับพี่ๆผมได้ เลขวิ่งผมให้ไปที่เลข5นะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับผมได้ เลข9เหมือนเดิมนะครับพี่ๆประกบคู่นะครับ50 51 52 56นะครับผม92 93 96 98นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ51 52นะครับ 96 98 นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเจาะถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม3ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข2นะครับพี่ก็จะเป็น251นะครับผม298นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นเนาะวันที่29นะครับมีนาคม2566นะครับก็ มาลุ้นกันนะครับพี่ๆว่างวดที่4เนาะนะครับงวดที่4จะเดินดีต่อหรือเปล่านะครับเนาะขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ